จิณณ์พิ้งค์พลอยน่ารักชอบความแฮปปี้ล่วงหน้าแท็กหารีโพสต์กันไปมา มิตรภาพพี่น้องน่ารักเสมอคู่นี้ จิณณ์จิณณะพิ้งค์พลอยปภาวดี ถ้าใครจำผลงานทั้งคู่ได้จะรู้ว่าเขาเคยมีผลงานเล่นละครด้วยกันมานานหลายปี แต่ความน่ารักมิตรภาพของทั้งคู่ยังงดงามและน่ารักสวยงามเสมอจิณณ์พิ้งค์พลอย ล่าสุดวันนี้ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โมเมนต์ชวนยิ้ม พิ้งค์พลอยไปทานหมูกระทะที่ร้านหนุ่มจิณณ์จิณณะ และไปกันหลายคน รวมถึงทีมข่าวช่องเจ็ดและคุณแม่พิ้งค์พลอยก็ไปด้วย ทุกคนก็ต่างเซอร์ไพรส์ pre birthday วันเกิดล่วงหน้า ให้หนุ่มจิณณ์จิณณะกันคับคั่ง ซึ่งวันเกิดจริงๆ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ครบรอบ สามสิบสอง ปีเต็มแล้วสำหรับหนุ่มจิณณ์จิณณะ ขณะที่พิ้งค์พลอยก็แท็กหาจิณณ์จิณณะ อวยพรวันเกิดเช่นกัน เปิดข้อความอวยพรน่ารักว่า happy happy ครับ และแท็กหาหนุ่มจิณณ์จิณณะ ขณะที่หนุ่มจิณณ์จิณณะก็รีบรีโพสต์ดังกล่าวของพิ้งค์พลอย เช่นกันน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่งต่อความน่ารักของคู่นี้มาฝากทุกคนกันค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดเก้าสิบปี